Merci ma chérie, c'est très très bon. Avec le salmon, du saumon, des bras, des haricots verts, des champignons. Ah oui.
เอแซลมอน
Ah oui. Mmh. Mmh. Oh.
เอากิน เป็นตากล้องจำมานี่คุณชายแดน ตากล้องให้คุณชายแดนนะคะ
Délicieux. Bah, dis donc. <laughs> Je suis Alain Delon de, de Thaïlande, ouais.
อุ้ย
Oui. Ah ouais, ouais. Ouais, ouais. Ouais, c'est- Mmh. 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 Mmh.
<laughs> ฟินขนาดทากินเพิ่น <laughs> จำมั่มว่าพี่น้องคุณชายแดน อืมเซมอน
Ah, c'est bon. Ah oui. Mmh.
จึ๊บ อืม
Mmh.
โอเค
Ah oui.
แซ่บแมง
Oh la one.
สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวน้ำกันจ้า นี่กับสิมี ย่างเนยบักทั่วแล้วก็พาสต้า มีไก่ยอ ปลาแซลมอน บักพริกจินดา <laughs> ดอกไม้เขาจะฟังสิ ไม่ได้ตั้งเป็นแนวตั้งเด้อกล่องพี่น้องไม่เห็นแนวกินเขาตั้งเป็นแนวนอน แนบมอนะ ตัวไปมองเช่หรือปังเช้าจันไปกินอันนั้น แต่ก็น้องทั้งไปมองเช่หรือปัง หนังปลา หนังปลาแซลมอนกับกรอบ หืม มันแซ่บน้ำกันพี่น้องเลย หมกทั่ว มีทั่วแขกเลยนี่ เห็ดหอม แก้วก็ยำได้ข้างเดียว บ่ถนัด เหงือกมันทันได้ มันเซาปวดอยู่พุ่นน่ะ ไปหาซื้อยามั้งค่ะ เหงือกบวม